สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตา ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ โอเค วันนี้ไปเปิดไพ่มาว่าเอาหัวข้ออะไรดีนะอะไรเงี้ย จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ <laughs> ชีวิตของคุณถูกอัปเกรด เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องอะไรนะจ๊ะ ก็รักทุกคนเสมอ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เหมือนทิฟฟี่ไหม โฆษณาไปแล้วหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้หวังว่าไม่ว่าทุกคนจะเจอกับเรื่องอะไรก็ขอให้มันผ่านไป ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีก็ให้มันอยู่นานๆนะคะ แล้วก็วันนี้ใช้ผ้าปูใหม่จ้า ก็จะเห็นมือน้องตาดูแบบคล้ำๆใช่ไหม เพราะว่าเราใช้สีขาวๆเนี่ยมือก็จะดูเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใช้สีดำเนี่ย นางก็จะเป็นอีกแบบ มือก็จะเป็นแบบนี้ ก็ไม่ต่าง ประมาณนี้นะคะ ก็รักทุกคนเสมอนะคะ โอเค เรามาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ โอเค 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 เดี๋ยวนะทุกคน โอเค เคลียร์พลังงานก่อนนะคะ ไปเห็นอะไรมาด้วย เป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ว่าเขาไม่ได้หมายถึงตาหรอก เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ตาขอดูพลังงานสิ วันนี้ตาจะจับพลังงานของใครได้นะ ก่อนจะไปดูจุดเปลี่ยนนะคะ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ทุกคนจะบอกว่า เออ คุณตาเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ มันไม่มีวันไหนไม่เปลี่ยนหรอกทุกคน เราหลังจากนี้5นาทีก็เปลี่ยนแล้ว มาดูสิคะ เดี๋ยว พลังงานคืออะไรเนี่ย 10 เหรียญเหรอ ใครถูกหวย เดท คืออะไร โอเค หนึ่ง หนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับครอบครัว นะ หนึ่ง คือ เหมือนคุณตัดสินใจอะไรบางอย่าง ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนแปลงแล้ว เราก็เริ่มแบบใหม่ เริ่มตัดสินใจใหม่ เริ่มคิดแบบใหม่ เริ่มต้นแบบใหม่ คิดในแง่ดี ตัดบางอย่างออกได้ เริ่มแบบใหม่ได้ เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการที่ไม่เอาแล้ว สิ่งเดิมๆ จะต้องดีกว่าเดิม อาจจะเป็นมุมมอง อาจจะเป็นการเคลียร์กัน การคุยกันกับใคร บางคนที่อาจจะ เป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่เกี่ยวพันกับคนในครอบครัว มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ คราวนี้เป็นราชินีถือดาบที่ร้องไห้ด้วย นั่นหมายความว่าสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้โอเคมากนัก กับ สิ่งที่คุณได้ตัดสินใจหรือว่าได้เลือกลงไป แต่ มันจะส่งผลดี กับคุณหรือกับใครสักคนหนึ่ง ที่มีความเกี่ยวข้อง ตาไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไร แต่ตาเห็นคำใบ้คือมีครอบครัว มีบุคคล ที่มีความเกี่ยวพันกับครอบครัว 2 ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวที่เป็น ครอบครัวจริงๆ อาจจะเป็นบริษัท บางคนออกจากบริษัทหรือเปล่า บางคน มีการบอกลา มีการแยกออกจาก เช่นทำงานบริษัทมาหลายปีมาก จนคนในบริษัทรู้สึกเป็นครอบครัว รู้สึกว่าคุณเป็นพี่สาว รู้สึกว่าคุณเป็นน้องสาว รู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อน แต่ว่ามีบางอย่างที่คุณต้องออกไป เขาก็ รู้สึกไม่โอเคเสียใจ แต่คุณต้องไป มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคนที่มาดูคลิปนี้ นะคะ ไม่เอาแล้วจุดเดิมไปเริ่มจุดใหม่ ต้องใช้ความมั่นใจ ต้องกล้าก้าวออกจาก safe zone บางอย่าง นะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณตัดสินใจ แต่ขอให้คุณประสบความสำเร็จ โอเคไหม เรามาดูกันต่อ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ชีวิตของคุณถูกอัปเกรด ถ้าชีวิตเราไม่เจอความเปลี่ยนแปลง ชีวิตเรามันจะไม่ดีขึ้นนะทุกคน การเปลี่ยนแปลงมันคือการที่ทำให้เราขยับ เป็นคนที่อัปเดต อัปเกรด ซอฟต์แวร์ อัปเกรดเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม โอเคไหมคะ มาดูซิเรื่องอะไรอ่ะ ท้ายคลิปมีตั้งคำถาม 2 ข้อ เตรียมคำถามไว้นะจ๊ะ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ชีวิตของคุณถูกอัปเกรด ก็คืออัปเกรดคือไม่ได้อัปเกรดเวอร์ชันที่มันต่ำลงทุกคนเหมือนโทรศัพท์อ่ะ มันก็ถูกอัปเกรดเป็นเวอร์ชันที่สูงขึ้น 0 จุดเนี่ย 10.1 10.2 อะไรอย่างงี้ว่าไป เรื่องอะไรคะ โอ้โห 9 โอ้ย มันจะมีวันไหนที่ฉันเบาบ้างไหมนะ อัดคลิปเนี่ย บางคนเจ็บปวด บางคนแบบ มันแตกสลายอะ ความเจ็บปวดบางอย่างนะคะ ที่คุณกำลังเจออยู่ สิ่งที่ตาบอกได้ก็คือว่า คุณจะก้าวไปข้างหน้า เลข9อะ ใช่ สิ่งนี้มันเจ็บ สิ่งนี้มันไม่โอเค สิ่งนี้มันทุกข์ แต่ขอให้ คุณเห็นมัน แล้วก็พยายามปล่อยซ้ำๆ พยายามอย่ากอดมันเอาไว้ พยายามอย่าโทษตัวเอง พยายามที่จะ เห็นเขา แล้วก็ไปทำอย่างอื่นให้ได้ แต่ว่าไม่ใช่เห็นเขาแล้วก็อิกนอร์นะคะ เป็นการยอมรับ วันนี้ฉันเสียใจอยู่ วันนี้ฉันทุกข์อยู่ วันนี้ฉันไม่ไหว อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวชีวิตจะไม่เติบโต สิ่งที่คุณน่ะจะเปลี่ยนความคิดได้ก็คือว่า วันเนี้ยทุกข์มากเลยอะ แต่ สิ่งเนี้ยมันเหมือนกับ เป็นเศษเสี้ยวส่วนเล็กๆอะ ที่ ในเส้นทางของคุณชีวิตมันหลายสิบปีถูกไหมคะ ตรงเนี้ยที่คุณได้เจอ ในอนาคตอะ ตรงเนี้ย ที่กำลังเจออยู่ มันจะผ่านไป แล้ว คุณจะ ลองมองย้อนกลับมาดูว่า วันที่คุณลองแบบในอนาคตนะ คุณมองย้อนกลับมาดูอะวันนั้นน่ะคุณจะไม่ได้เจ็บเท่านี้ละนะคะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณ ได้มียาบำรุงหัวใจอะ หัวใจแบบ แข็งแกร่งขึ้น แข็งแรงขึ้น เลือดสูบฉีดเยอะขึ้น จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่มันเป็นบางเรื่องที่เกี่ยวกับ ความทุกข์ของคุณ เกี่ยวกับ หัวใจของคุณ มันเป็นอะไรล่ะ 33 ประตูสู่ความโรแมนติก มันเป็นเชิงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เนาะ แต่ก็อ่านไป ตามหน้าไพ่ ความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นเชิงของความรัก 100% เท่านั้น หมายถึงว่าความรักเชิงผู้หญิงผู้ชายชู้สาว หรือว่าเพศไหนๆก็แล้วแต่ มันอาจจะเป็นเชิงครอบครัว เป็นเชิงพ่อแม่ พี่น้องเพื่อนญาติอะไรเงี้ยก็ได้หมด แต่ว่าถ้าวันเนี้ยไม่ว่าคุณมีความสัมพันธ์ กับใครสักคนหนึ่งที่วันเนี้ย คุณเจ็บปวด คุณ toxic อยู่ แล้ว ถ้าคุณสามารถที่จะจบ move on ได้ คุณจะไปเจอ ประตู ตาจะพูดให้ฟัง มันคือโชคดีของตาที่ได้คุยกับคนหลายๆแบบ คนที่เข้ามาหาเราอะ ถ้าเราชัดนะคะ คนที่เข้ามาหาเรามันจะชัดขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอะไรก็ได้ คนที่เข้ามาหาเรามันก็คืออะไรก็ได้ถูกไหม เราต้องมีสเปค แล้วเราจะไม่ยอมที่จะคบกับใครที่มันไม่ใช่สเปคอะ มันคือการที่เราจะคัดแยกขยะไปเรื่อยๆ ใครที่ไม่ดีแล้วคุณรู้สึกว่ามันมีสัญญาณอะไรบางอย่าง คุณก็แค่จะต้องคัดออกไป คัดออกไป จนคุณไปเจอสิ่งที่มัน เป็นหัวใจที่คุณถือกุญแจเอาไว้ แล้วมันเป็นกุญแจที่มันตรงกับคุณน่ะ แต่ระหว่างที่คุณคัดมันออกอะ คนนะ เปรียบเหมือนคนนะ มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมานั่งโทษตัวเองอะค่ะว่า ฉันมันไม่ดีใช่ไหม ทำไมฉันถึงเจอแต่คนแบบนี้ จริงๆอะ การที่คุณเจอคนที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนเลยอะ ให้ไปดูว่า ตอนเด็กๆ เราเข้าใจเกี่ยวกับความรักว่ายังไง ถ้าเราไปซึมซับบางสิ่งบางอย่างจากคนในครอบครัวมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ถ้าเราเห็นเรารู้เนี่ย เราจะรู้เลยว่า อ๋อ พลังงานของฉันมันไปซึมซับแบบนี้มา ฉันเลยไปดึงคนแบบนี้เข้ามา มันไม่ใช่ว่าคุณจะเจอคนที่ไม่ดีตลอดเวลา แต่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันอยู่ข้างในอะค่ะ อยู่ข้างในตัวคุณไปแล้ว มันต้องค่อยๆสร้างความเชื่อว่าโอเค แสดงว่าวันนี้ที่ฉันยังเจอคนไม่ดีอยู่ แสดงว่าฉันยังมีความเชื่อบางอย่าง ที่ฉันยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ ฉันก็ต้องไปต่อ สร้างความเชื่อใหม่ เลือกคนใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไปเจอคนที่คุณรู้สึกว่ามันแมทที่สุด มันไม่ใช่ว่า ฉันแก่แล้วนะ จะมีอีกเหรออะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่เวนั้นที่แบบ เจอสิ่งที่ไม่ดีหรือเจอคนที่มีแล้วมาโทษตัวเองอะค่ะ แต่มันจะเปลี่ยนเป็นความเข้าใจว่าโอเค แสดงว่าพลังงานฉันยังไม่ได้เว้ย เอาใหม่ ไปต่อ ถ้าคุณเชื่อว่ามันมีคนของคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว คนรักเนี่ย ที่ดีได้ มันจะไปเจอคนที่ดีในท้ายที่สุด มันคือการที่คุณยืนยัน ว่าคุณไม่เอาแบบเนี้ย จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเห็นว่าโอเค แสดงว่าเธอไม่ชอบคนแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะพยายามส่งแบบใหม่เข้ามา คุณก็คัดไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรอีกคะ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ชีวิตของคุณถูกอัปเกรด Action มันคือความต่อเนื่องอะ เอาจริงถึงจะขึ้นมาเป็นเรื่องของความรักเนี่ย แต่ตาอ่านเป็นเรื่องอื่นก็ได้ เหมือนกันว่า ถ้าวันเนี้ยคุณอดทนอยู่กับที่ทำงานที่ toxic คุณอดทนอยู่กับตรงนั้นแล้วมัน toxic มันเจ็บ สิ่งที่คุณจะต้องเชื่อใจตัวเองให้มากขึ้นก็คือว่าคุณต้อง action อะไรบางอย่าง ถ้าคุณยังคิดเหมือนเดิม คุณยังตื่นมา คุณยังทำพฤติกรรมเหมือนเดิม คุณก็จะอยู่วน loop เหมือนเดิม จากดร.โจ ดิเพนซ่าเนี่ย หนังสือไม่ว่าจะเล่มไหนอะนะคะ นักสมอง นักประสาทวิทยาเนี่ย ถ้าคุณอยู่ในวังวนของ loop เดิมๆ คุณเอาชนะมันไม่ได้อะเนี่ย จิตใต้สำนึก จิตสำนึก หรือความเชื่อของคุณ คุณเปลี่ยนมันไม่ได้ คุณยังเชื่อในรูปแบบเดิมๆ คุณก็จะดึงดูดเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ถ้าคุณ action คุณไม่ยอมแล้วอะ ชีวิตที่เหลืออยู่ของฉันน่ะ ตาจะบอกอยู่เสมอ ชีวิตที่เหลืออยู่ของฉันน่ะ ฉันอยากมีชีวิตแบบไหน แล้ววันนี้ ฉันเปลี่ยน พฤติกรรมบางอย่างหรือยัง มันธรรมชาติทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าคุณ action คุณคัดแยกขยะ คุณไม่ยอม คุณจะไปเจองานที่ใช่ คุณจะไปเจอสุขภาพที่ใช่ คุณจะไปเจอคนรักที่ใช่ คุณจะไปเจอเงินที่ใช่ <laughs> หรืองานที่ทำให้คุณมีเงินที่มากกว่าเดิม ทุกอย่างต้องเปลี่ยนจากตัวเรานะคะ โอเค จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ชีวิตของคุณกำลังถูกอัปเกรดเรื่องหัวใจนะจ๊ะ จักระที่4 กลางหน้าอก Heart จักระ การให้อภัย ความเมตตา ความรัก สีเขียว จักระนี้ ถ้าวันนี้หัวใจเราปิดอะ เราจะมองเห็นแต่ปัญหา ถ้าหัวใจเราเปิดอะ เราจะมองเห็นอย่างอื่นที่มันมากกว่าปัญหา ว่า โอเค วันนี้ชีวิตฉันมันห่วย ชีวิตฉันมันมีปัญหา แต่ฉันยังมีชีวิตที่ฉันจะแก้ไขแล้ว fix it มันได้นะคะ มีเรื่องอะไรอีก จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ชีวิตของคุณกำลังถูกอัปเกรด ชีวิตของคุณถูกอัปเกรด ไม่ใช่กำลังนะคะ อัปเกรดเลย วันนี้มาเจอกัน เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะ ถ้าบางคนยังมีนะคะ ว้าว ไพ่เดอะซันขึ้นแล้ว เนี่ยดีใจแบบ เห็นไหม เห็นไหม ทุกอย่างเท่ากับ action วันนี้คุณอยู่ในบท คุณอยู่ในเวทีของตัวเองนะ ทุกคนมีบทบาทของตัวเอง แล้ววันนี้คุณเล่นเป็นเหยื่อหรือเล่นเป็นพระเอก หรือเล่นเป็นนางเอก นางเอกก็ของคนไทยก็ มันก็มีหลายแบบอะนะ เอาเรื่องเงินก่อน ถ้าวันนี้คุณยังคิดมากเรื่องเงินอยู่ เงินมันจะเพิ่มพูน มันไม่ได้มาจากความคิดอย่างเดียว มันจะต้องมาจากการลงมือทำหรือให้เวลาสร้างมันด้วย แต่ถ้าคุณมัวแต่คิด ทำไมฉันถึงมีเงินที่ไม่ดีขึ้น ทำไมฉันคนนั้นมีชีวิตที่ดีจังเลย ถ้าคุณเอาเวลาไปดูโซเชียลมีเดียของคนอื่นอะ แล้วคุณเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองอะ ตาจะบอกเลยนะ ทุกคนเอาเวลานั้นไปสร้างเงินกันเถอะ <laughs> หรือเอาเวลานั้นไปเสพอะไรที่มันดีกว่าการที่แบบ ฉันรู้สึกว่าชีวิตเธอดี แล้วชีวิตฉันมันห่วยอะ ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมา ถ้าเป็นเรื่องเงิน ทำ แล้วโซเชียลมีเดียมันเชื่อไม่ได้ หมายถึง ชีวิตของคนอื่นในโซเชียลมีเดียที่คุณเห็นว่ามันดีอ่ะ มันไม่สามารถจะเชื่อได้ว่าเขามีความสุขจริงๆไหมอ่ะ อันเนี้ยอย่าไปเชื่อ แต่ตาไม่ได้หมายความว่าพอดแคสต์ไม่ดี ความรู้ไม่ดี ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้น แต่หมายถึงว่าชีวิตคนหนึ่งมันจะมาตัดสินจากภาพภาพหนึ่งได้จริงๆหรอ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อมาก็คือว่า ชีวิตของคุณจะถูกอัปเกรดอ่ะ คุณต้องเปิดมุมมองใหม่ก่อน คุณต้องลืมตาก่อนนะทุกคน ถ้าเราจะขับรถเราจะปิดตาได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นลืมออกมาก่อน ลืมตาออกมาก่อน ไม่ว่า ตัวตน ของคุณวันเนี้ย จะมีความคิดลบ จะมีความทุกข์เกิดขึ้น เดี๋ยว มันจะผ่านไปแล้ว คุณจะเปิดตาออกมา คุณจะเห็นดาบที่มันตั้งอยู่ แต่คุณจะไม่ผูกดาบคือปัญหานะ ผูกดาบนั้นไว้กับตัว แต่คุณจะเห็นว่าปัญหาคืออะไร ซึ่งปัญหามันไม่ได้เกิดจากข้างนอก แต่มันเกิดจากเราว่าเราคิดแบบไหน ชีวิตของคุณใช่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่คือ The Wheel of Fortune แน่นอน 1,000,000% เปลี่ยนเป็นยังไง The Sun คือ แสงสว่าง แสงอาทิตย์ การเริ่มต้นใหม่ ความภาคภูมิใจ ความกล้าหาญ ความสำเร็จ สปอตไลท์จะฉายมาที่คุณแล้ว แต่คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ ชีวิตที่สปอตไลท์ฉายลงมา แต่คุณก็ต้องยอมรับว่าปัญหาทำให้คุณตื่นรู้ ปัญหาทำให้คุณมีความมั่นคงทาง ทำให้คุณมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์มากขึ้น ไม่ใช่ ปัญหาทำให้คุณ จบสิ้นแล้วชีวิตฉัน มันคือการเปิดประตูออกไป ไปสู่ประตูที่มันใช่จริงๆ การเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้น action action ชึบอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย ไม่รู้ ที่เขาเริ่มถ่ายอ่ะ แต่พูดไม่ถูกอีกแล้ว ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าชีวิตที่รอคุณอยู่ข้างหน้าที่แบบคุณถูกอัปเกรดเนี่ย วันนี้คุณมาดูคลิปเนี่ย คุณกำลังถูกอัปเกรด เวลาถูกอัปเกรดหมายความว่าอะไร คุณจะเจอกับเรื่องไม่ดีค่ะ ทุกครั้งที่คุณเจอกับเรื่องไม่ดี ให้คุณคิดไว้เลยว่า ชีวิตคุณกำลังถูกอัปเกรด จริงๆ เนี่ย นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ สุขภาพก็จะดีขึ้น ถ้าวันเนี้ยเรา โฟกัสว่าทำไมฉันเป็นแบบนี้ สมมติสุขภาพนะ เมื่อไหร่ฉันจะหาย แต่เราไม่เคยขอบคุณร่างกายเลยอะ เราไม่เคยเห็นคุณค่าของเขามาก่อน เวลาร่างกายเราป่วยอะ คือเขากำลังบอกว่าเธอสนใจฉันหน่อย ทางนี้ไม่ใช่ของเธอ เธอสนใจฉันหน่อย พอเธอไม่สนใจฉัน ฉันจะเป็นให้หนักกว่าเดิม อันนี้เรื่องสุขภาพ ถ้าวันเนี้ยคนคนหนึ่งคิดว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมคนนั้นถึงไม่เป็นแบบนั้น ทำไมเมื่อไหร่ฉันจะดีขึ้น มันกลายเป็นว่าคุณอยู่ในลูปของความกลัว ความขาดแคลน ความอยาก มันก็ยังอยู่ในคลื่นของพลังงานที่อยู่ในระดับที่มันค่อนข้างต่ำ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะรู้สึกว่าโอเค วันนี้ฉันเป็นแบบเนี้ย แต่ฉันจะหันกลับมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ฉันจะหันกลับมารักร่างกายขอบคุณเขาให้เยอะขึ้นเนี่ย มันคือก้าวแรกที่มันดูเหมือนเล็กน้อยนะ แต่มันส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตของคุณจึงถูกอัปเกรด ให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง ให้คุณเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง อยากจะมีสุขภาพที่ดีวันนี้คิดกับตัวเองอย่างไร อยากจะมีเงินที่เยอะขึ้น วันนี้คุณกระทำอย่างไรอยู่ เริ่มต้น action โอเคไหมคะ อ่ะ พี่ไพ่แนะนำ ก่อนที่เราจะไปตั้งคำถามกัน ให้พี่ไพ่แนะนำคุณ 2 ใบ พี่ไพ่อยากแนะนำว่าอะไร โอเค หมายเลข8แต่จะไม่ไปปิดเดอะซันหรอกนะ 43 โอเคค่ะ อย่าประเมินตัวเองต่ำเกินไปอ่ะ เนี่ย แล้วก็เป็นคำว่า power beginning transformation จริงๆนะคะ ชอบมากเลยอ่ะ กดกระดุม พี่ไพ่คือแบบ เชื่อมโยงสุดๆ เขาบอกว่า คุณอย่าประเมินคุณค่าในตัวเองต่ำเกินไป คุณมีพลังงาน คุณมี พลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง คุณมีเวทมนต์อยู่ในตัวเอง คุณเริ่มต้นใหม่ได้ คุณเปลี่ยนแปลงความคิดได้ คุณ transformation ได้ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ คุณทำได้ทุกอย่าง แต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำไหม ต่อมาคือ เป็นตัวเอง ขอ แค่คุณเป็นตัวเอง แต่คุณต้องเห็นและรู้ก่อนว่าตัวของคุณต้องการอะไร ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีแต่เราไม่ชัดเจน เราจะไปตรงนั้นไม่ได้ สมมุติคุณอยากไปต่างประเทศ แต่คุณ รอโอกาส แต่คุณไม่ได้ลงมือทำอะไร มันอาจจะ ไม่ได้ไปสักที แต่ถ้าคุณอยากไปต่างประเทศ คุณต้องไปหาลู่ทางว่าฉันจะไปตรงเนี้ยไปยังไงได้บ้าง อันเนี้ย มันจะขยับเข้าไปใกล้ สิ่งนั้นมากขึ้น คุณคือ authentic คุณคือของแท้ คุณไม่ใช่ <laughs> ฉันอยากพูดคำนี้ คุณไม่ใช่ของก๊อปเซินเจิ้นเซินเจิ้น โอเคไหม คุณคือของแท้ คุณมีจิตวิญญาณที่เป็นอิสระ เพราะฉะนั้น คุณมี free spirit คุณจะเติบโตเป็นยังไงอยู่ที่มุมมองของคุณ 100% นะคะ หรือคุณจะดึงดูดอะไรเข้ามาอยู่ที่พลังงานของคุณ 100% โอเคไหมคะ นั่นแปลว่าเราสร้างชีวิตจากตัวเราเองได้ 100% คราวนี้เอาไว้ข้างบนดีกว่า ตั้งคำถามจากที่รัก ข้อที่1 ข้อที่1 คำตอบของคุณคือ เชื่อตัวเอง ข้อที่2 เชื่อมั่นนะคะ ข้อที่2 คำตอบคือ หนีไป ขยายสิ คืออะไร ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ แน่นอน เชื่อตัวเองคืออะไร ตาขอดูหน่อย โอเค ตัวของคุณคือของขวัญ และตัวของคุณจะนำของขวัญมาให้ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ